ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดลูกคนอื่นดีกว่า หนึ่ง พรุ่งนี้ไปถ่ายทอดพระราชโองการฝ่าบาทกัน นางอยากรู้ว่าสองพี่น้องตระกูลเสี่ยวเมื่อสูญสิ้นแซ่แล้วจะได้แซ่เฉียวหรือแซ่หนานกง ข้าจะไปกับเจ้าเว่ยจวินมั่วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ได้ ด้านจวนชูกัวกงเซียวเชี่ยนหนิงนั่งดื่มชาเซียวเย่อูยืนกระทืบเท้าอยู่ด้านข้างใบหน้าสวยเต็มไปด้วยความไม่พอใจและขุ่นเคือง พี่ใหญ่ท่านว่าพวกเขาหมายความเช่นไรกันแน่ ถึงได้ให้พวกเรามาอยู่ห่างไกลเช่นนี้เซียวเย่อุกัดฟันเรือนหลังเล็กๆให้พวกนางสองพี่น้องอยู่ไม่เพียงห่างไกลและไม่สะดวกสบายเพียงมองก็รู้แล้วว่าเป็นเรือนที่ไม่มีใครพักอาศัยมานานต่อให้ทำความมอสะอาดเพียงใดก็ยังดูร้างยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงการตกแต่งภายในเรือนเทียบกับเรือนเล็กๆที่พวกเขาอาศัยอยู่ในจีนหลิงไม่ได้ด้วยซ้ำหลินซื่อผู้นั้นเห็นได้ชัดว่าตั้งใจ เซียวเชียนหนิงใบหน้าทะมึนเอ่ยเสียงเข้มตอนนี้เราต้องพึ่งผู้อื่นยังจะทำอันใดได้ เซียวเย่อูเอ่ยข้าจะไปบอกท่านแม่ให้ท่านแม่พูดกับชูกัวกง เซียวเชียนหนิงเอ่ยตอนนี้แม้แต่ประตูชูกัวกงท่านแม่ยังเข้ามาไม่ได้บอกไปแล้วจะมีประโยชน์อันใด เจ้าคิดว่าหากท่านแม่แต่งเข้าจวนชูกัวกงไม่ได้ตลอดไปชูกัวกงยังจะดีกับท่านแม่อยู่หรือ เช่นนั้นจะทำเช่นไรเล่าเซียวเย่อูเอ่ยอย่างหงุดหงิด เซียวเชียนหนิงขมวดคิ้วเมื่อครั้งนั้นข้าเคยเอ่ยไปแล้วชูกัวกงนั้นพึ่งไม่ได้ขอเพียงท่านแม่ทนไว้ทุกข์ให้เสด็จพ่อสักกี่ปี พวกเราเข้าเมืองหลวงมาขอร้องท่านลุงไม่กี่คนให้ช่วยอ้อนวอนต่อฝ่าบาทหากไม่สำเร็จรอปีหน้าข้าสอบเข้าราชสำนักได้ทุกอย่างก็จะดีขึ้น พวกเจ้ากลับไม่ฟัง ยามนี้คิดจะมาถามข้างั้นหรือ เซียวเย่อู่ไม่พอใจส่งเสียงหยันฮ่องเต้เป็นเช่นไรท่านไม่เคยได้ยินหรือท่านเคยได้ยินว่าใครที่ถูกปลดได้คืนตำแหน่งหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้น หากปีหน้าท่านสอบไม่ได้เล่านางอายุสิบเจ็ดแล้วยังต้องรอพี่ชายค่อยๆต่อสู้อีกหรือนางไม่เคยต้องลำบากนางรอไม่ได้แม้ชูกัวกงจะมีตำแหน่งต่ำกว่าหวาหนิงจวินอ๋องหนึ่งขั้นแต่ก็ดีกว่าให้พวกนางสามแม่ลูกต้องทนลำบากไปวันๆยิ่งไปกว่านั้น ตอนนั้นท่านเองก็ไม่ต่อต้านมิใช่หรือมิใช่ว่าอยากให้ชูกัวกงช่วยหรอกหรือเซียวเย่อูเหลือบมองพี่ชายเอ่ยพึมพำเมื่อวันชูกัวกงบอกแล้วมิใช่หรือ อีกไม่นานจะส่งท่านไปเรียนที่สำนักศึกษากัวจือเจียนต่อให้ท่านสอบไม่ได้ก็จะช่วยหาตำแหน่งที่เหมาะสมแทนได้ คิ้วคมของเซียวเชียนหนิงขมวดเป็นปมไม่เอ่ยสิ่งใดสิ่งที่เขาคิดแน่นอนย่อมแตกต่างจากน้องสาวเขาเคยเป็นถึงผู้สืบทอดจวินอ๋องเขาแซ่เซียวเคยเป็นเชื้อพระวงศ์ยามนี้กลับต้องมาอยู่ที่จวนชูกัวกงในฐานะผู้อาศัยชื่อเสียงของมารดายังเป็นเช่นนั้นไปอีกอนาคตข้างหน้าคงไม่ง่ายแล้ว เซียวเย่อุกระซิบอยู่ข้างหูเขาพี่ใหญ่อย่ากังวลไปเลยดูเหมือนชูกัวกงเองก็ไม่ได้ชอบหนานกงชวิหนานกงหุยสองพี่น้องนั่นเท่าใดนัก อนาคตหากท่านแม่เป็นฮูหยินชูกัวกงแล้วอนาคตตำแหน่งชูกัวกงจะเป็นของใครก็ยังไม่แน่ เซียวเชียนหนิงหันกลับมามองนางพลางครุ่นคิดเซียวเย่อู่ไม่สนใจเขาแล้วลุกขึ้นยืนเอ่ยว่าข้าไม่สนอันใดหรอก ถึงเสด็จพ่อไม่อยู่แล้วแต่พวกเรายังต้องใช้ชีวิตต่อไป ข้าจะเป็นคุณหนูชูกัวกงอย่างเปิดเผยข้าจะไปหาชูกัวกงอืมท่านลุงหนานกงแล้ว เซียวเชียนหนิงขมวดคิ้วเจ้าจะไปหาเขาทำไมกัน เซียวเย่อู่เอ่ยให้เขาเปลี่ยนเรือนให้เราอย่างไรเล่าเรือนเล็กๆห่างไกลเพียงนี้ไม่เหมือนที่อยู่สักนิด ต้องเป็นหนานกงชวีและหนานกงฮุยตั้งใจจัดให้แน่ เซียวเชียนหนิงครุ่นคิดลุกขึ้นพลางเอ่ยว่าข้าจะไปกับเจ้า เซียวเย่อู่คล้องแขนพี่ชายเอ่ยอย่างมีความสุขข้าได้ยินมาว่าจวนชูกัวกงมีเรือนใหญ่มากที่ว่างอยู่ชื่อเรือนจี้ช่างสวยงามมากเป็นเรือนที่หนานกงมั่วอยู่ก่อนจะออกเรือนข้าจะอยู่ที่นั่น เซียวเย่อู่ไม่เจอหนานกงไหวอย่างไรเสียเป็นถึงชูกัวกงคงไม่มีเวลาว่างอยู่กับบ้านทั้งวันยิ่งไปกว่านั้นยามนี้มีสถานที่ที่นอกจวนชูกัวกงให้เขาต้องเป็นห่วงเซียวเย่อู่ที่ไม่เจอหนานกงไหวอยู่ในห้องหนังสือจึงตรงไปยังเรือนจี้ช่างด้วยความโกรธเมื่อเห็นเช่นนั้นบ่าวในจวนชูกัวกงจึงรีบวิ่งไปรายงานหนานกงชวีที่เรือนลี่ฉิน บ่าวในจวนชูกัวกงนั้นไม่ชอบเซียวเย่อู่และเซียวเชี่ยนหนิงสองพี่น้องไม่ว่าจะเป็นบ่าวที่เคยอยู่ฝ่ายหนานกงชวีหรือเจิ้งซื่อก็ตามมองเห็นสองพี่น้องนี้ล้วนรู้สึกไม่สบอารมณ์ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงท่าทางเย่อหยิ่งราวกับทุกคนติดหนี้เขาแปดร้อยตำลึงของเซียวเชี่ยนหนิงเซียวเย่อู่แม้จะดูสดใสร่าเริงแต่สาวใช้ที่อยู่ข้างกายนางต่างรู้ดีว่านิสัยนางนั้นไม่ดีเอาเสียเลย ดังนั้นบ่าวในจวนชูกัวกงจึงแอบนินทาถึงนิสัยแปลกประหลาดของสองพี่น้องยามนี้บ่าวในจวนชูกัวกงออกจากจวนล้วนถูกคนจับจ้องทั้งหมดนี้เป็นเพราะสองพี่น้องและมารดาของพวกเขาก่อขึ้นมาทั้งนั้นไม่เพียงไม่รู้สึกละอายใจซ้ำยังทำราวกับตนเองเป็นใหญ่ไม่มีใครเทียบได้ใครกันจะชื่นชอบคนประเภทนี้ เพิ่งมาถึงหน้าประตูเรือนจี้ช่างก็ถูกขวางหน้าเอาไว้บ่าวที่เฝ้าอยู่หน้าเรือนจี้ช่างนั้นเป็นสินเจ้าสาวของงอหนานกงเมื่อยามนี้ไม่นับว่าเป็นคนของจวนชูกัวกงและว่าดังนั้นจึงไม่มีความเกรงใจต่อเซียวเย่อู่เดิมเซียวเย่อู่ยังคิดจะพูดคุยดีๆไม่คิดว่าคนเฝ้าหน้าประตูจะไม่ไว้หน้าเลยแม้แต่น้อยพลันโมโหขึ้นมาเอ่ยขึ้นด้วยความโกรธเป็นเพียงบ่าวเฝ้าประตูกล้าเสียมารยาทเพียงนี้เลยหรือ คนเฝ้าประตูผู้นั้นไม่แม้แต่จะชายตามองเอ่ยเสียงเรียบต่อให้เป็นบ่าวก็มิใช่บ่าวของแม่นางเซียวเรือนจี้ช่างเป็นสถานที่ต้องห้ามทั้งสองท่านเชิญกลับไปเถิด สถานที่ต้องห้ามอันใดกัน เห็นได้ชัดว่าที่นี่คือจวนชูกัวกงหนานกงมั่วแต่งออกไปแล้วมีสิทธิ์อันใดมายึดเอาไว้เซียวเย่อูเอ่ย ผู้คนที่มุงดูอยู่รอบๆกลอกตาอยู่ในใจ เจ้ารู้ด้วยหรือว่าที่นี่เป็นจวนชูกัวกงพูดราวกับว่าเจ้าเป็นหนึ่งเดียวในจวนชูเก๋าวกงงอย่างไรอย่างนั้นยิ่งไปกว่านั้นเรือนจี้ช่างเป็นเรือนที่ฮูหยินเก็บไว้ให้คุณหนูใหญ่ยามนี้ไม่นับว่าเป็นของจวนชูกัวกงแล้วคนเฝ้าประตูปลายตาขึ้นมาเอ่ยถามไม่รู้ว่าแม่นางเซียวเป็นใครในจวนชูกัวกงหรือ เซียวเย่อูโกรธจนหน้าแดงนางก็เป็นเพียงผู้ยืมฐานะหลานของเมิ่งซื่อเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่เท่านั้นไม่ใช่ใครที่สลักสำคัญเลย คนเฝ้าประตูผู้นั้นราวกับรู้สึกสนุกขึ้นมาจึงเอ่ยขึ้นว่าข้าน้อยรู้ แม่นางเซียวเป็นบุตรีของบุตรีเชื้อรอยของพี่น้องท่านปู่ของมารดาของคุณหนูใหญ่ของพวกเราใช่หรือไม่ ทุกคนแสดงท่าทีว่าความสัมพันธ์ช่างห่างไกลพวกเขาฟังแล้วมึนหัวหลานสาวของฮูหยินอะไรกันลูกพี่ลูกน้องของคุณหนูใหญ่และคุณชายอย่างนั้นหรือเห็นได้ชัดว่าห่างไกลจนแทบไม่อาจนับญาติได้ บังอาจเซียวเชียนหนิงที่ยืนอยู่ด้านข้างใบหน้าทะมึนเอ่ยเสียงดังใครใช้ให้เจ้ามาเย้าแหย่เจ้านายตามอำเภอใจเช่นนี้เอ่ยพลางยกเท้าถีบเข้าใส่บ่าวที่เฝ้าหน้าประตูคนเฝ้าประตูผู้นั้นเห็นได้ชัดว่าไม่ธรรมดาเพียงเบี่ยงตัวหลบเบาๆ ก็หลบเท้าที่พุ่งเข้ามาอย่างง่ายดายเอ่ยด้วยรอยยิ้มความหมายของคุณชายเซียวคือท่านไม่ใช่พี่ชายของบุตรีของบุตรีเชื้อสายรองของพี่น้องท่านปู่ของมารดาของคุณหนูใหญ่ของพวกเราอย่างนั้นหรือเช่นนั้นท่านมาจากไหนกันหรือ ดีมากยิ่งใหญ่มาก สุนัขรับใช้เซียวเชียนหนิงไหนเลยจะรับคำดูถูกเหยียดหยามได้เอ่ยเสียงดังพร้อมพุ่งเข้าหาบ่าวรับใช้ที่เฝ้าหน้าประตู หยุดน้ำเสียงเย็นเยือกดังขึ้นมองเห็นหนานกงชวีเดินปรีเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าทะมึงทึงกวาดตามองพลางเอ่ยเสียงทรงอำนาจยังไม่ลากตัวออกไปอีกในสายตาของข้ารับใช้หนานกงชวีนั้นน่าเกรงขามทีเดียวบ่าวรับใช้รีบพุ่งเข้าไปลากตัวเซียวเชียนหนิงออกมาคนเฝ้าประตูนั้นแน่นอนไม่มีใครสนใจเขาเพราะตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้ลงมือเลยแม้แต่นิดเดียว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยแปดสิบแปดลูกคนอื่นดีกว่าสอง เมื่อเซียวเย่อูเห็นพี่ชายถูกคนจับเอาไว้ก็รู้สึกร้อนใจขึ้นมาพี่ใหญ่นี่ท่านทำอันใดเห็นอยู่ว่าบ่าวคนนี้กำลังรังแกพี่ชายของข้า หนานกงชวิกวาดตามองทั้งสองคนนิ่งๆแม่นางเซียวคุณชายเซียวเรือนจี้ช่างเป็นสินเจ้าสาวของน้องสาวข้าไม่ได้เป็นของจวนชูกัวกง ในเมื่อท่านทั้งสองมาเป็นแขกจวนชูกัวกงแน่นอนว่าจวนชูกัวกงไม่มีทางดูแคลนทั้งสองท่านแต่คงต้องขอให้ท่านทั้งสองรักษามารยาทความเป็นแขกบ้างอย่าได้สำคัญตัวไป ชั่วพริบตาดวงตาของเซียวเย่อูพลันแดงขึ้นเซียวเชี่ยนหนิงที่อยู่ด้านข้างเองก็โกรธจนหน้าดำคล้ำสองพี่น้องถูกเลี้ยงมาไม่เคยต้องเป็นรองใครมาตั้งแต่เด็กก่อนหน้าที่หวาหนิงจวินอ๋องจะถูกปลดตำแหน่งนั้นไม่เคยต้องรู้สึกคับอกคับใจเลยสักครั้งไหนเลยจะยอมรับวาจาเสียดสีซึ่งหน้าของหนานกงชวีได้เซียวเชียนหนิงผลักบ่าวที่จับยึดตนเองออกเอ่ยเสียงเย็นเจ้าหมายความเช่นไร หมายความตามคำที่เอ่ยหนานกงชวีเอ่ยเสียงเรียบ เซียวเชียนหนิงยิ้มเย็นเอ่ยขึ้นอย่างไม่พอใจจวนชูกัวกงมีอะไรดีอย่างนั้นหรือเจ้าคิดว่าข้าชอบที่จะอยู่ที่นี่หรือ หนานกงชวีมิได้โกรธกวาดไล่สายตาขึ้นลงมองเซียวเชียนหนิงเอ่ยราบเรียบที่แท้เป็นจวนชูกัวกงเชิญทั้งสองท่านมาอย่างนั้นหรือทำให้ทั้งสองท่านต้องลำบากแล้วคงต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งจะไปเมื่อไหร่ก็บอกกันก็พอ เจ้าใบหน้างามของเซียวเชียนเย่บิดเบี้ยวทันใดเดิมหนานกงไหวไม่มีแนวคิดจะรับพวกเขาเข้าจวนชูกัวกง เป็นเพราะมารดาบอกว่านางไม่รู้ว่าตนเองจะคัดหนังสือมากมายเช่นนั้นเสร็จเมื่อใดกังวลว่าจะไม่มีใครดูแลลูกทั้งสองหนานกงไหวจึงได้เกิดความคิดที่จะรับทั้งสองเข้ามาดูแลหนานกงชวีเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งต่อหน้าคนมากมายเช่นนี้เซียวเชียนหนิงจึงรู้สึกทั้งอายทั้งโกรธยามนี้รู้ดีว่าชื่อเสียงของมารดาตนเองนั้นไม่ดีแม้อยากสู้กับหนานกงชวีตาต่อตาฟันต่อฟันก็ไม่มีความมั่นใจ เซียวเย่อู่ไหนเลยจะไม่รู้ว่าหนานกงชวีไม่ต้อนรับพวกนางแต่ไม่มีทางยอมถูกหนานกงชวีไล่ออกไปอย่างแน่นอนกลอกตาหนึ่งรอบเดิมเข้าไปยืนตรงหน้าหนานกงชวีเอ่ยเสียงหวานพี่ใหญ่ต่อไปพวกเราก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันใหญ่ท่านจึงเอ่ยกับพี่ชายเยี่ยงนี้เล่า ดวงตาเย็นราบเรียบของหนานกงชวีไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆเอ่ยตอบเสียงเรียบในเมื่ออาศัยอยู่ในจวนชูกัวกงมีกฎบางอย่างที่ต้องบอกกับแม่นางเซียวเอาไว้ ดวงตาของเซียวเย่อู่วาววับขึ้นมาเล็กน้อยเอ่ยด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่มีอันใดชี้แนะอูเอ๋อจะรับฟังเอาไว้เจ้ากะ หนานกงชวีเอ่ยตอบแม้ตระกูลหนานกงจะเกิดมายากจน แต่ตระกูลมารดาเมิ่งซื่อนั้นเป็นตระกูลชนชั้นสูงที่สืบทอดต่อกันมา แม่นางเซียวแม้จะเป็นแขกมาพักอยู่ในจวนก็ต้องรักษาท่าทีของคุณหนูชนชั้นสูงเอาไว้บ้างกิริยาวาจาทางที่ดีควรรักษาให้เพียบพร้อมไว้อย่าได้ไปเอาแบบอย่างจากสตรีที่ไม่อาจยกยกยอออกหน้าเหล่านั้นเพื่อไม่ให้ทำลายชื่อเสียงของมารดาข้าว่ากันว่าแม่นางเซียวเป็นหลานสาวของมารดาข้าเช่นนั้นหรือรอยยิ้มหวานบนใบหน้าของเซียวเย่อู่ชะงักค้างหนานกงชาวิกลับไม่ทันสังเกตเอ่ยเสียงเรียบแม้ข้าจะไม่เคยเจอเฉียวฮูหยินมาก่อนแต่ได้ยินประชาชนชาวจินหลิงบอกเล่าต่อต่อกันมาว่าฮูหยินผู้นั้นกระดูกบอบบางเสียยิ่งกว่าคณิกาชั้นยอดในหอนางโอ ลมหากแม่นางเซียวเองก็บอบบางเช่นเดียวกับนางหลักก็ข้าจะสั่งบ่าวรับใช้ให้ยกน้ำแกงกระดูกหมูไปบำรุงทุกมื้ออาหาร คิกคิกในกลุ่มคนไม่รู้ใครทนไม่ไหวหัวเราะออกมาคุณชายใหญ่ผู้เคร่งขรึมมาสิบกว่าปีไม่คิดว่าเมื่อเอ่ยเรื่องน่าขันจะน่าสนใจถึงเพียงนี้ที่สำคัญก็คือท่าทางเคร่งขรึมของคุณชายใหญ่นั้นทำให้คนรู้สึกว่าเขาไม่ได้กำลังดูถูกแม่นางเซียวเพียงแต่เขาคิดเช่นนั้นจริงๆท่านใบหน้าเห่อร้อนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นมารดาของใครเมื่อถูกเอ่ยเปรียบเทียบกับคณิกาในหอนางโลมก็เกินทนทั้งนั้นหลังจากสะอึกสะอื้น เซียวเย่อู่ก็กระทืบเท้าเร่าหมุนตัวปิดใบหน้านองน้ำตาและวิ่งหนีไป หนานกงชวีเซียวเชียนหนิงโกรธจนดวงตาแทบถลนออกมา หนานกงชวีเอ่ยด้วยท่าทางเรียบนิ่งอาศัยผู้อื่นอยู่ก็ต้องสำนึกว่ากำลังอาศัยผู้อื่นกวาดตามองผู้คนเอ่ยเสียงเรียบเรือนจี้ช่างเป็นสมบัติของพระชายาผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงผู้ใดไม่เกี่ยวข้องไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้ ขอรับคุณชายใหญ่ผู้คนมองส่งหนานกงชวีเดินจากไปหันไปมองเซียวเชียนหนิงด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความยินดีที่เห็นผู้อื่นเป็นทุกสายตาที่เซียวเชียนหนิงมองไปยังหนานกงชวีนั้นแทบพ่นพิษออกมาได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขารับรู้ได้ว่าเมื่อเขาไม่มีตำแหน่งผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งหวาหนิงแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเลย ช่วงนี้อารมณ์หนานกงไหวไม่ได้ดีนักแม้จะเพิ่งได้สตรีที่รักที่จากหายกันไปหลายปีกลับคืนมาแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่เขาตั้งใจเอาไว้อย่างแรกเพราะเฉียวเฟยเยียนสามแม่ลูกบังเอิญอย่าเจอกับหนานกงมั่วบนถนนจนฐานะของทั้งสามนั้นถูกเปิดเผยก่อนเวลาอันควรหลายวันมานี้ไม่ว่าอยู่ในหรือนอกราชสำนักไม่ว่าเวลาไหนล้วนต้องเผชิญหน้ากับขุนนางผู้ตรวจการของฝ่าบาท กระทั่งเดินออกประตูจวนไปสายตาผู้คนที่มองมายังเขายังแปลกออกไปหลายปีมานี้สิ่งที่หนานกงไหวหวงแหนเป็นที่สุดนั่นคือหน้าตาและชื่อเสียงยามนี้นับว่าถูกทำลายไปไม่น้อยที่สำคัญก็คือขุนนางผู้ตรวจการพวกนั้นยังติดตามเรื่องนี้ไม่ยอมปล่อยหนานกงไหวรู้ดีว่าฮ่องเต้จะไม่ดำเนินการใดๆกับเขาในเรื่องนี้แต่ถ้าถูกขุนนางผู้ตรวจการทำให้เรื่องวุ่นวายหนักเข้าไม่แน่ว่าฮ่องเต้อาจกำจัดเยียนเอ๋อทิ้งไป และยังมีเด็กทั้งสองนั่นอย่างไรก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อเคือยของเยียนเอ๋อหากตอนนั้นสามารถรับเยียนเอ๋อเข้าจวนได้เกรงว่าลูกของพวกเขาก็คงจะอายุมากกว่าเด็กสองคนนี้สักหน่อยฐานะของเด็กทั้งสองคนนี้หลายเรื่องยังต้องงอไตร่ตรองเดิมที่บุตรชายคนโตที่เชื่อฟังมาตลอดกลับแข็งข้อขึ้นมามีท่าทีต่อต้านต่อเซียวเชียนหนิงและเซียวเย่อู่เมื่อคิดมาถึงตรงนี้หนานกงไหวจึงส่งเสียงหยันหรือว่าชวิเอ๋อจะเอาอย่างเจ้าเด็กมั่วเอ๋อผู้นั้นต่อต้านตนขึ้นมาด้วยเช่นกันอย่างนั้นหรือนึกถึงหนานกงมั่วบุตรีคนโตหนานกงไหวพลันรู้สึกจะ กูอยู่ในลำคอทว่ากระอักเลือดไม่ออกเป็นบุตรีที่ยอดเยี่ยมของเขาแท้ๆทว่าเอาแต่ทำตัวเป็นปรปักษ์กับเขาอยู่ตลอด หากชวีเอ๋อเองคิดจะเอาแบบอย่างน้องสาวคิดแข็งข้อกับเขาผู้เป็นบิดาผู้นี้เช่นนั้นคงคิดผิดแล้ว ท่านลุงหนานกงด้านนอกเสียงเซียวเย่อู่ดังขึ้นหนานกงไหวเงยหน้าขึ้นมาเอ่ยว่าอูเอ๋อเข้ามาสิ เซียวเย่อู่ผลักประตูเข้ามาใบหน้าคล้ายคลึงกับเฉียวเฟยเยียนนั้นยิ้มหวานหนานกงไหวเอ่ยอูเอ๋อหลายวันนี้อยู่ในจวนชูกัวกงคุ้นชินแล้วหรือไม่เมื่อเทียบกับเซียวเชี่ยนหนิงที่มีนิสัยสันโดษและเก็บตัวหนานกงไหวก็ย่อมต้องชื่นชอบเซียวเย่อู่ที่สดใสร่าเริงเสียมากกว่าเดิมมีบุตรีสองคนบุตรีคนโตนั้นไม่ถูกชะตากับตนบุตรีคนรองยังไม่ได้เรื่องอีก เมื่อเห็นเซียวเย่อู่ที่มีใบหน้าคล้ายคลึงกับเฉียวเฟยเยี่ยนหนานกงไหวจึงเกิดความรู้สึกบิดาใจดีที่ได้เจอกับบุตรีเป็นครั้งแรกขึ้นมา เซียวเย่อู่พยักหน้าด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่และพี่รองดีกับอูเอ๋อมากเลยเจ้ากะ หนานกงไหวพยักหน้าเอ่ยนิสัยของชวีเอ๋อนั้นเย็นชาอยู่บ้าง หากมีเรื่องอันใดพวกเจ้าอย่าได้เก็บเอามาใส่ใจเรื่องที่เกิดในจวนชูกัวกงมีหรือหนานกงไหวจะไม่รู้ เพียงแต่ยามนี้เห็นท่าทางของเซียวเย่อที่ไม่ได้มีท่าทีร้องเรียนแต่กลับเอ่ยถึงหนานกงชวีและหนานกงฮุยอในทางที่ดีในใจนั้นรู้สึกดีต่อนางขึ้นมามาก เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเรื่องเรือนจี้ช่างเจ้าอย่าได้กล่าวโทษชวีเอ๋อ เรือนนั้นมารดาของเขาเก็บเอาไว้เป็นสินเจ้าสาวให้มั่วเอ๋อ ยามนี้นับว่าเป็นทรัพย์สินของจวนจิ้งเจียงจิ้นอินอ้องไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดกับจวนของเรามากนัก เซียวเย่อูหลุบตาลงเอ่ยอย่างละอายเป็นอูเอ๋อเองที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วยังวิ่งแจ้นไปที่นั่น หนานกงไหวเอ่ยถามอูเอ๋อมาที่นี่มีเรื่องอันใดอยากพูดหรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ